ก็อยากกินกาแฟวิปโฟมเกาหลีนะคะ แต่ไม่อยากกินเย็นนะเนาะอยากกินร้อน ทีนี้ก็เลยคิดในใจว่าถ้าเราตีฟองแล้วก็ใส่กาแฟร้อนเนี่ย มันยังจะเป็นฟองอยู่ไหมเนาะ งั้นมาลองด้วยกันเลยละกันว่ามันจะเป็นไหม คิดว่ามีหลายคนสงสัยเหมือนกันนะคะแต่สำหรับคนที่รู้แล้วและทำเป็นก็ข้ามไปเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันยังจะเป็นฟองอยู่ไหมมาดูกันค่ะเดี๋ยวเริ่มจากเราเอานมเข้าไปต้มก่อนนะคะ จะใส่นมสดนมจืดเนี่ยแหละค่ะ ใส่นมจืดก่อนเนาะแล้วก็เอาเข้าไปเวฟในไมโครเวฟ1 นาทีเนาะ นมจนร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปตี วิปฟองกาแฟกันดีกว่าก็เริ่มจากนะคะ เตรียมอุปกรณ์เนาะแก้วเอาไว้ตีวิปฟองครีมแล้วก็ตะกร้อมือนะคะ เริ่มแรกก็ น้ำตาล ประมาณ2 ช้อนเนาะ คือไม่อยากกินหวานแต่ก็ต้องกินเพราะว่าไม่งั้นมันตีไม่ค่อยขึ้นนะคะ2 ช้อนชานะคะ แล้วก็ ตีแค่ที่ทำให้มันตีฟองขึ้นเนี่ยคือน้ำตาล แล้วก็กาแฟ1 ช้อนนะคะ ไม่อยากกินเยอะค่ะเดี๋ยวตาค้างเพราะตอนนี้ เวลา3 ทุ่มแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็น้ำ ต้มสุกนะคะ2 ช้อนชาเนาะ แล้วก็ตีนะคะเอียงนิดนึงนะคะแล้วก็ตี เห็นไหม ตีเร็วๆแรงๆนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วนะคะ น้ำตาลครีมครีมนะคะ ตีไม่ถนัดนะคะ โก่งแม่โก่งตัวนิดนึง <laughs> เพราะว่าวันนี้ใส่ชุดนอนแล้วนะคะ ตีไม่ค่อยถนัด เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นครีมแล้วนะคะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสีเนาะแม่จะไม่ตัดคลิปตอนนี้เลยนะคะจะได้รู้ว่านานแค่ไหนมีคนถามเนาะว่า ตีนานแค่ไหนเนาะแม่ไม่ตัดคลิปนะ ให้ดูสีนะคะเห็นไหมมันก็จะอ่อน อ่อนเรื่อยๆเนาะเห็นไหม ตีอีกสักหน่อย ถามว่าได้หรือยังได้แล้วนะมันเป็นแล้ว ตีอีกหน่อย โอเค เนี่ยแข็งแล้ว เดี๋ยวไปเอานมร้อนก่อนนะคะ นี่กาแฟไอ้นมนะคะนมที่เราอุ่นนะคะแบบ มีควันเลยนะคะไม่รู้เห็นควันไหมอะแบบร้อนเลยนะ ซูมโอเคเห็นไหมแล้วก็ นี่นะคะใส่เลย แม่มือเดียวอีกแล้วจะหยิบมือถือก็ไม่ถนัดเลยอ่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะ เถิบเถิบเถิบมาหน่อย โอเคอ่ะ มือเดียวไม่เอาอะขี้เกียจ ใส่ไปเลยนะเดี๋ยวค่อยถ่ายตอน เป็นก้อนดีมาก ลอยนะคะ มันลอยสวยงามมาก มันก็จะเป็นเหมือนพวกกาแฟ คาปูชิโน่อะไรอย่างนี้เนาะ ลอยฟ่องเลยค่ะ นึกว่าจะไม่ลอยเนาะ เพราะว่าสงสัยเนาะคลิปคนอื่นมีแต่แบบ เย็นกินเย็น เอ้าถ้ากินร้อนล่ะกินร้อนแล้ว ยังไงมัน จะยังเป็นฟองอยู่ไหม เนาะ เดี๋ยวเอาช้อนปาด สักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ นี่ก็คือกาแฟวิปฟองของเรานะคะวิปฟองเกาหลีที่เขาฮิตๆกันเนาะไม่รู้ตอนนี้เลิกฮิตแล้วนะคะไม่เห็นมีใครพูดถึงเนาะ แต่พอดีวันนี้เราอยากกินเนาะ แล้วก็อยากกินร้อนด้วยไม่อยากกินเย็นเลยอยากรู้ว่ามันจะเป็นครีมอยู่ข้างบนไหมนี่จ้า เป็นครีมแข็งด้วยน่ากินมาก คือเหมือนแบบอะไรนะพวกคาปูชิโน่อะไรแบบ เนี่ย เด้งเด้งดึงดึงเนาะเห็นไหมน่ากินไหม <laughs> ก็ลองไปลองดูเนาะร้อนๆก็กินได้เนาะ เนี่ยดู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  เห็นไหมนี่ยังแยกชั้นอยู่เห็นไหมคะ มันยังแยกชั้นอยู่ นมก็ยังเป็นสีขาวอยู่เห็นไหม เป็นไง มันต้องมีคนที่แบบอยากรู้เหมือนเรามั้งแหละสงสัยเหมือนเรามั้งแหละเนาะ ก็เป็นครีมดีมากสวยมาก วันนี้ก็ไปกินก่อนนะคะ สรุปว่าการทดลองสำเร็จนะคะ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ผ่านไปเนาะแต่คุณแม่ไม่รู้ค่ะเพราะว่าไม่เคยทำเนาะแต่อันนี้ก็ไขข้อสงสัยสำหรับคนที่ สงสัยเหมือนแม่เนาะว่าถ้าจะกินร้อนอ่ะ มันยังจะเป็นฟองอยู่ไหม อันนี้ก็เป็นนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะไปกินก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายรสชาติจะเป็นยังไงเนาะบ๊ายบายค่ะ ลองคนลองคน <laughs> โอ้โห ดูดิ คนมันก็ยังเหนียวอยู่เห็นไหม นี่กาแฟยังร้อน ร้อนมากด้วยนะคะ ดูสิ ร้อนเหมือนกาแฟข้างบนมันสุก ที่เราตีครีมอะ เหมือนมันสุกอะ เห็นไหม มันเป็นก้อนๆ เห็นไหม คนแล้วก็ยังเป็นแบบ เห็นไหม มัน รสชาติมันก็น่าจะนุ่มๆเนาะ อยากซดตอนนี้แต่ว่ามันร้อนอะ เดี๋ยวปากพองเนาะ เสียว คือมันร้อนนะ กลัวปากแบบพองแน่ๆนะคะ สวยงามไหมอะ กล้องก็ไม่ค่อยซูมเลยเนาะ อยากชิมให้ดูอะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ คนเท่าไหร่มันก็ไม่จมดูสิ คือดีงาม ลองชิมก่อนนะ มันนุ่มมากอะ คือกาแฟมันไม่ยอมลงไปข้างล่างอะ แต่แบบ พยายามคนนมให้มันขึ้นมา มันปิดนมไปหมดอะ ต้องแบบนี้แหละ คือกาแฟมันละมุนอะ ดีอะ เดี๋ยวเช้าๆกินแบบนี้ดีกว่า ทำกาแฟแบบ มีฟองละมุนเองใช่ไหม กาแฟร้อน ไม่ต้องไปพึ่งร้านแล้วจ้า ชิมก่อน นุ่มมาก คือดีงาม ละมุน ไปแล้วค่ะ อันนี้ไปของแท้ละ บายบายจ้า ไปลองทำกันดูนะคะ อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ บายของแท้ ฟองเหนียวไม่เหนียวกินหมดแล้วดูสิ มันยังติดแบบ เป็นไง ละมุนมาก รสชาติดีงามมาก ชอบมาก ติดใจเลยจ้า